นี่มาแล้ว นี่เป็นไงหล่อกันไหมเอ่ย นี่ ส่งเสียงอีกส่งเสียงอีก นี่ โบกมือโบกไม้ทักทายกันได้นะคะ หล่อเท่กันมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวยืนถ่ายภาพได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ เตรียมตัวถ่ายภาพนะคะตรงกลางนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยืนตรงกลางได้เลยค่ะนี่ เป็นไงเอ่ยท่านหล่อก็กรี๊ดต่อเนื่องไปเลย นี่ ใครเต้นเพลง Kiss Kiss ได้แล้วบ้างใครเต้น จุจุจุอา Kiss Kiss นะคะนี่ ทั้ง6ท่านนะคะวันนี้จะเต็มความหล่อไม่อย่างไม่ยั้งกันเลยนะคะนี่ ข้างบนได้เลยค่ะนี่สวัสดีค่ะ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  นี่ตรงกลางได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตรงกลางเลยตรงกลางเลย3ตรงนี้ใครอยากมีแฟนเป็นนักกีฬาบ้าง นะ นี่ทั้งสองหนุ่มเป็น สองนักกีฬาที่หล่อแบบสุดๆไปเลย นี่ ใครชอบนักบาสส่งเสียงหน่อย ใครชอบนักแบดส่งเสียงหน่อย ใครชอบนักกีฬาส่งเสียงหน่อย ขอบคุณค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งสองหนุ่มเดี๋ยวถ่ายรูปตรงกลางได้เลยค่ะ นี่ยืนที่มาร์คเราเลยนะคะ นี่ข้างหลังถ่าย กล้องเป็นยังไงเตรียมกล้องเลยนะคะ วันนี้อย่าเพิ่งแบตหมดนะจ๊ะวันนี้ ดาราเราเยอะมากๆเลยนะคะ ใครมี power bank เตรียมตัวเสียบไว้เลยนะจ๊ะนี่ไอซ์พาริสของเรา ขอเสียงกรี๊ดให้ไอซ์พาริสหน่อยแล้ว นี่ อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ปล่อยผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของเขานะคะ ให้เราได้ทำ challenge กันอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็นี่วันนี้เขามาร่วมงานด้วยนะคะไอซ์พาริสของเรา นี่พี่ไอซ์เชิญตรงกลางเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพความหล่อให้เต็มที่เลยนะคะนี่ ได้ยินว่าหล่อมากยังไงเอ่ย หล่อมาก เขามากันเป็นทีมเลยนะคะ ขอโทษด้วยตอนแรกนึกว่าปล่อยมาคนเดียวนะคะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับแม็กกี้นะคะ ขอเสียงกรี๊ดให้บาสค่ะ ยังไม่พอนะคะ น้องเงินก็มาค่ะ เงินอนุภาพนะคะ และน้องเอิร์ธนะคะ น้องโอ๊ตนะคะ น้องบีเวอร์ แล้วก็ต้นหลิวนะคะ นี่ขอทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะเขามากันเป็นแก๊งเลยนะคะ จากวาบิซาบินะคะ เอิร์ธฮัลโหลสวัสดีค่ะ เอิร์ธ standby รอถ่ายเลยนะคะ น้องเอิร์ธน้องแม็กกี้นะคะ บาสด้วยนะคะ บาสสุรเดชนะคะ น้องเงินนะคะ น้องไอ้น้องเอิร์ธบีเวอร์นะคะ โอ๊ตค่ะ โอ๊ตสวัสดีค่ะ โอ๊ตอะโอ๊ตอยู่ข้างหลังเลยนะคะ ต้นหลิวนะคะ โอ๊ตแล้วก็เงิน โอเค นี่ เออที่สุดเล่นกล้องสุดๆนี่กล้องอยู่นี่นะคะ นี่อาถ่ายรูปกันสักหน่อยนะคะ มาเอิร์ธแม็กกี้นะคะ บาสนะคะบีเวอร์นะคะ ต้นหลิวเงินแล้วก็โอ๊ตนะคะนี่ ไม่ ไทแทนโอเคขอเสียงกรี๊ดให้ไทแทนด้วยนะคะขอบคุณนะคะไทแทนเดี๋ยวเจอกันข้างในนะ และลงมาแล้วนะคะหนุ่มๆ ATLAS ค่ะ นี่ นี่หกหนุ่มหล่อของเรานะคะ ATLAS นะคะ พรมแดงของเราลงกันมาอย่างต่อเนื่องและก็รวดเร็วนะคะเพราะว่าศิลปินเราเยอะมากเลยนะคะตอนนี้นะคะนี่ และกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งครั้งให้พวกเขา6คน ATLAS ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตรงกลางถ่ายรูปได้เลยค่ะตรงกลางนะคะนี่ หนุ่มๆหล่อทั้ง7คนของเรานะคะนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ATLAS นะคะนี่ใครมาเชียร์พวกเขาบ้างตอนนี้ใครมาเชียร์ ATLAS บ้างคะ นี่พี่ๆสื่อนะคะเก็บภาพได้เลยเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าฝาแฝดของเจนนี่คือต้าเหนิงใช่ไหมเอ่ย ถูกต้อง ตรงนี้ชอบมาก ถามอะไรก็คือ spoil หมดเลยนะคะนี่ สวยหล่อมากๆนี่ สวัสดีค่ะ มานี่สวัสดีค่ะสวัสดีปอเช่สวัสดีต้าเหนิงค่ะสวัสดีค่ะ ถ่ายภาพตรงกลางเลยจ้านี่ เป็นไงคะ นี่ เชิญข้างในได้เลยค่ะ นี่ ลงกันมาแล้วนะคะ กรี๊ดดังๆให้แก๊ง Be On Cloud หน่อยค่ะ นี่คนแรกนะคะหนุ่มหล่อสูทขาวเจดเจดพิพัฒน์นะคะ นี่ ตามมาด้วยไบเบิลค่ะ และบาสนะคะตามด้วยปูไอและเจเจค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทั้งห้าท่านถ่ายรูปก่อนนะคะนี่ขอสื่อมวลชนเก็บภาพก่อนเลยนะคะ พี่ขยับ โอเค นี่
รอติดตามวันศุกร์หน้านะฮะ
นี่และไบเบิลค่ะสุดท้ายไบเบิลฝากอะไรถึง M Choice แล้วก็ Mint Award หน่อย
ครับผมก็ ขอบคุณมากๆจาก M Choice Award ที่เชิญพวกเรามานะครับผมแล้วก็ คิดว่าเกรซจะให้อภัยหมอไทม์ไหมครับผม
คิดว่าจะให้อภัยไหมเอ่ย มีทั้งส่ายหัวและพยักหน้าเอายังไงดี
คือยังไงก็ต้องรอดู EP ต่อไปครับผมใช่
โอเคขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้ง 5 ท่านด้วยค่ะ นี่ เชิญข้างในได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างในนะคะ ขอบคุณเจดไบเบิลนะคะ บาสปูไอซ์แล้วก็เจด